อ่า
เดี๋ยวก็ขยันกลับมานะลูก
อืม มาแล้ววันนี้ หมูกระทะชาบ
วายเล็บมันเอาหนามูหนามใจอยู่ในชาม
เต็ม
กากโคกก็ลูกเอาเลยกากโคกก็
หม้อ ได้ พร้อมร่านชายรูปหล่อเนี่ยอาทอ ตอนนี้ล่ะ ร้านเศร้าคนช่วยเปล่า ฮะ โอ้ยรอกินอย่างเดียวเลย อันนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้ร้านชายตัวน้อยเปล่า ใช่อ๋อใช่อ๋อร้านชายตัวน้อย โอ้ อันนู้นล่ะพระคุณ
อันนี้ร่างกายตัวใหญ่
เอาล่ะอ๋อพระคุณไม่ใช่เรื่องคนนู้นเนี่ย เอาตัวใหญ่ อ๋อ นี่ร้านเศร้าตัวน้อยนี่ถ้าสามารถใส่เต็มที่เลย อู้
หนังในนู่นหนังค้างฟ้านู่นตรงนู้น
อันนี้ร้านชายตัวน้อยจากตัวน้อยๆวันนี้ไม่น้อยแล้ว อืมหือหมูกระทะวันนี้
อันนู้นทองคำไม่พอด้วยหนามพกไส้นะ